อันนี้ชาร้อนฟรีเนาะ ที่ร้าน Sashimi Lover นะคะ เป็นร้านแบบ เอ้ย <laughs> feel แบบญี่ปุ่นมาก โอ้เขาทำใหม่เลยนะเนี่ย แต่ก่อนเป็นร้านท่ากวานนะคะ โอเค
ไม่เอาอะไรเอาไปมาล่าเนี่ยอะไรเนาะ
ไม่กินอย่างอื่นเลย
นี่เนื้อนะคะ
อืม
อันนี้ปลาไหลก็ต้องเป็น ปลาไหล
อันนี้ปลาไหล
แล้วก็แซลมอน
อย่าง
อันนี้ปลาไหล
ปลาหมึก หมู
กี่คะแนนน้อย
อันนี้ยำแซลมอนนะคะ
กับข้าวนี่
อันนี้คือข้าวผัดแซลมอน
ที่นั่นหน่อยไม่เส้นเส้น
ว้าวแล้วว้าวแล้ว เอาเลยค่ะ
เพชรหนึ่ง
เพชรปูอันมันหมด
เดี๋ยวหัวมันแบบนี้
มันเป็นยำอ่ะลูกมันเผ็ดนะคะพี่
นิดเดียว
นอนอร่อยไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ที่เราคอยเหรอล่
พี่นนท์บอกขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่กินมันหอดรสกวานหน้ากวานแบบนี้เลย แล้วก็ทางไปห้องน้ำคือจัดแบบญี่ปุ่นมากน่ารักมาก อันนี้ toilet ผู้หญิงพี่นนท์อ่ะ อันนี้ toilet ผู้หญิง toilet ผู้ชายอยู่ข้างใน แต่พี่นนท์มาเข้าของผู้หญิงได้ไม่น่าจะเข้าไปเป็นเพื่อน ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคน ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ไฮโซแล้วก็จะชอบมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู นะคะโอโถง มาดูความไฮโซ ของเขานะคะ ร้านญี่ปุ่นน่ะเนาะ มันก็ต้องมีอะไรที่แบบ อันนี้ถังขยะเนาะ อ่ะ ใช้เสร็จนี่ <laughs> เดี๋ยวสักพักเขาจะปิดของเขาเองนะคะ โอเค เยี่ยมมาก very good ต่อไปเราใช้สุขภัณฑ์เสร็จแล้วนะ เราอยากจะกดน้ำชักโครก ชอบมาก